ในหลายๆจุดมัน ได้ใช้โดด
คิงแคนยอน
จริงแผ่นย่อนอยากได้จุกมีจุกไหมตรงนั้น ไม่มี
จกฟ้า
จุกขาวกับไม่มีจุก
ตรงนี้ปีนได้นะ <laughs> แต่แก
เฮ้ยใครเก็บโดน
เฮ้ย
ด้านบน ก่อนนะ ได้ แป๊บซี่แมนแป๊บซี่แมน
โอ้ยวง
โดดใส่เลยไหม ยังไม่ได้หิวเลยมั้ง แป๊บซี่แมน
กูรู้แล้วมันเป็นยังไง
อุ้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงมันโคตรได้เลยว่ะคุณไมค์
เหี้ยเสียงแม่งโคตรรวยสัตว์
เหมือนโดนเหมือนโดนมีดพันเล่มแทงอะ
เฮ้ยเอ้ยมาแล้วเหรอ ถอยไปกันถอยไปกัน อุ้ยอาร์โคตรสวยอะ
แอด อ่ะ
ป่าได้คุณน้ำ แก๊ส โดนสอง
บล็อกประตูบล็อกประตูสอง
บอกบอกไว้บอกไว้บอกไว้
เชี่ย เชี่ย ฟัก
ลนไปร้อยห้าสิบตัวนึง
เฮียอะไรนะ
อะไรไม่ได้สามวะ ไปไปไหม เอ้ย
ทำแล้วแหละแต่ว่า
ใหญ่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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
สามแล้วเกิน
อ้าว
เป็นเฮียชอบไปเล่นกันตรงนั้นวะไอ้สัส
ไอ้เนินขาวใช่ไหมเออ
มึงอยู่ในขาดจอแดงไอ้สัส
มันจะล้มไหมเนี่ยมันจะล้มไหมเนี่ย ล้ม
ขอจะล้มเลยวะ
What?
ล็อกเนี่ยนะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมาปะ
ติมเมอร์
ขบวนแตกขบวนเอ่อแตกตัวหนึ่งตัวตะลิงอ่ะ
พี่ก็แตก พี่ล้ม
โอ้เขียว
ดีมีคนยิง
บินมาอีกบินมาอีก
เฮ้ยลง
ใจเย็นใจเย็น
นี่ล้ม
โดดตามหลังมึงไหมกูยิงหลังอยู่นี่ไงเดวิช ไปปักได้เลยปักได้รู้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ผมจะตาย เฮ้ย
นะ What?
เวทจะตายเวทจะตายเวทละหนึ่ง เอามาเวทล้มเลยแล้วกัน เวทเจ็บมากๆลบ แป๊บนึงขอเกาะ
อ้าวตายแล้วเหรอวะ
อืมตายแล้วผมซ้ำ ข้างนอกข้างนอกมาอีกหน้าต่าง
มีคนซิวทองอยู่
เอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ย
โดนอะไรอ่ะ
โดนด้านนอกยิงโดนแอลซ้ายยิง อ้าว โอ้ย
ใช่
น่าเป็นแก
ไม่ไหน
ไม่แกไม่เก็บหรอ เหลือร้อยห้า หน้าประตูสองตัวเหลือเรา
ผมปาระเบิดขึ้นไปซ้ายบนนะ
เออ
เฮ้ยโดนโดนโดน โดนร้อยหนึ่งร้อย
เป็ดซากเลยหนึ่งเลยหนึ่ง
รับป่ะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ
มันโถมผมมันโถมผม
วอลวอลละสองร้อยครับ
หมดหมด มันอยู่ตรงนี้
มันเอาก็แตกมันเอาก็แตกในบ้านประตูซ้ายสองตัว
ทำให้มันอยู่ในบ้านได้เราก็ชนะ
นอกบ้านตัวหนึ่งอ่ะขาดไปด้วยขาดอยู่นอกหลังบ้านอ่ะ
ลองโดนโถมนะมอส
มอยมอยระวังนะมันมีจัมป์อ่ะ
เออลองอยู่ลองอยู่ เดี๋ยว
ปาเปิดปิดประตูฮะ
ไม่มันจำไปแล้วนี่
เปาลองเปาลองผมผมซ้อนเปาผมซ้อนเปา
เอาได้หกสิบ
มันอยู่หลังๆนั่นหมดเลยแล้วก็ตรงนู้น ตรงนี้กับตรงนู้น ผมไปเอาฮอยซอนแล้ว
โทรไปบนอ่ะ น่าไหลได้
ต้มหนึ่ง โอ้ไม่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 
ได้ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> ยังคุณไปมันไม่หมดง่าย
นี่เหรอ เฮ้ยร้อยเก้าเจ็ดนัดดีกว่าไอ้เหี้ย
ๆเออมันร้อยกว่านั้นเลย ขอบ้องได้ปะ
หน้าผมเลยเนี่ย
ร้อยห้าแปด
โดนหัวการ์ด
หัวสามนัดอะ อยู่แบบ บันได
หน้ามันไป ก็ได้ก็แตกก็ได้
โอ้ no อยู่ๆมันก็มีจุดวิ่ง สองมันเหลือยี่สิบ
Fox three, setting the payload.
อืม
Reloading. Got one. Enemy down. Thermite grenade.
เก็บเพื่อนมาแล้วเป็นวอลคิรี่นะมันอ่ะ
Impressive. Glad you're my wingman.
นี่โดนห้าหกกับม่วง เฮ้ย
เจ็ดสิบ
สองแปดก็แตก เดี๋ยวมันกิลลี่
ไม่ซ้ำอยู่นี่
ปั๊มแบตอยู่
Nice kill. They never saw it coming.
ไม่เห็นนะ
อิน ออฟ
มันจะบินเหรอ
Reloading.
อืมแตก
Confirmed splash.
ไม่อยู่บนซ้าย
One sec.
หน้าผมเลย เฮ้ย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 
ไม่อยู่ทำไม่อยู่
เกินไป
Fire.
นี่ก็แตกนี่ล้ม แตกได้ยังข้างบน ก็แตกเจ็ดสิบ
Good flash. They're not getting back up again.
เฮียมึงแบบ
ดับเบิลยู คีผมมากเลยอะตะเกีย
เอาเรื่องจัง
อืมแม่งเนิร์ฟต่อย
Recharging shields.
อืม
Hold up. Healing.
ผมอาร์คใส่รถ สุดท้าย จบยง รอพีคอยู่ สุดหมดอะ
ก็ตายวงอ่ะ มันจะออกได้ป่ะ
Introducing a new variable.
บ๊ายบาย